ดูดวงชาวราศีเมถุน นางบอกอย่าไปกลัว พ้นวันที่ 9 กรกฎาคมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะผมปัญหาต่างๆจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดทำไมจะไม่ดีถ้าผมต้องดีดิชาวราศีเมถุน นางฟ้านะผมมาเตือนแล้วนะเขาเรียกว่านางฟ้าแม่ทูนหัวเทวดาประจำตัว ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาไม่มีไม่ได้นะไม่มีไม่อยู่ถือว่าปีชงทันทีนะครับ ด้วยบุญกุศลวาสนาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นนะผมตกตำแหน่ง Temperance นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นใช่กลัวใครสิที่ไหนดวงนี้ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้นะผมอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมาเศรษฐีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะผมท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลนับนางมาเตือนแล้วนางบนสวรรค์ชั้นฟ้า จะนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จได้ส่งมอบถ้วยทอง นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเอ็มเพส ทุ่งข้าวเหลืองารามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นดวงชะตาของท่านพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเดี๋ยวให้พิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา Judgment อยู่ในดวงชะตา ดวงชะตานี้อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่าน จะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พระราชาส่งมอบถ้วยทองสังเกตในดวงชะตานี้ขอทำนายว่าดวงชะตาของคุณ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นยืนหยัดต่อสู้ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการตัดสินใจอย่างน่ากลัวให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า โชคชะตาของท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองระบบราชสีห์มานอนซบตักด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาของท่านได้เก็บเกี่ยวผลผลิตจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่ง The Star แสงสว่าง The Star นำพาซึ่งความประสงค์เร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้ The World บังเกิดเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณี จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์นะครับเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นในดวงชะตาของคุณ นะผมสามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตานี้ส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักเต็ม ครับเหลือรวยรวยรวย ตกตำแหน่งเพื่อนเก่าก็มาบอกกล่าวรอบสิบถึงเวลาแล้วนางมาบอกแล้วจะกลัวทำไมท่านจะกลัวทำไม นะผมไม่ต้องกลัว นะผมต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาและดวงชะตาจะเปิดครับ ครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา sunny4289 ครับผมท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีเมถุนประจำเดือนนี้ สำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ท้องฟ้าได้เปิดผนึกแห่งโอกาสใหม่ๆ ราวกับนักเดินทางที่ได้ค้นพบแผนที่ลึกลับ ที่นำไปสู่ดินแดนแห่งความสำเร็จ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงจะไหลเวียนมาสู่ชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่อง ทำให้คุณรู้สึกเหมือนนกที่ได้กางปีกบินสู่ฟ้าใส พร้อมจะสำรวจโลกใบใหม่ ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความหวัง เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น เหมือนกับการเปิดหนังสือเล่มใหม่ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ความสามารถในการปรับตัวที่เป็นธรรมชาติของคุณ จะกลายเป็นจุดแข็งที่สำคัญทำให้คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างสง่างาม ด้านการงาน เมื่อพูดถึงเส้นทางการงานในเดือนนี้ มันเหมือนกับการนั่งรถไฟด่วนที่กำลังพุ่งไปสู่สถานีหลักของความสำเร็จ คุณจะพบว่าตัวเองมีพลังงานและไอเดียที่ล้นเหลือ ราวกับน้ำพุที่ไหลไม่หยุดหย่อน ความคิดสร้างสรรค์จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้คุณเปล่งประกายในที่ทำงาน สำหรับผู้ที่ทำงานเป็นลูกจ้าง คุณจะเหมือนนักแสดงที่ได้รับบทนำในละครเรื่องใหม่ ผู้บังคับบัญชาจะมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของคุณ และอาจมีโอกาสได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ ๆ ที่ท้าทายกว่าเดิม เหมือนกับการได้รับกุญแจสู่ห้องลับที่เต็มไปด้วยสมบัติ การสื่อสารของคุณจะเฉียบคมและชัดเจนทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกประทับใจและไว้วางใจ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจได้รับมอบหมายให้วางแผนแคมเปญใหม่ที่สำคัญ หรือหากคุณทำงานด้านเทคโนโลยี คุณอาจได้โอกาสนำทีมในโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของบริษัท ความสามารถในการเรียนรู้อย่างรวดเร็วของคุณ จะทำให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ได้อย่างมั่นใจ สำหรับผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เปรียบเหมือนฤดูเก็บเกี่ยวที่คุณรอคอยมานาน ลูกค้าใหม่จะเข้ามาเหมือนผึ้งที่บินมาหาดอกไม้ที่บานสะพรั่ง โอกาสในการขยายธุรกิจจะปรากฏขึ้นอย่างไม่คาดคิด อาจเป็นการเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับคนที่คุณพบเจอโดยบังเอิญ หรือการได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจจากคู่ค้ารายใหม่ อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังการตัดสินใจอย่างเร่งรีบ เหมือนนักขับรถที่ต้องคำนึงถึงสัญญาณไฟแดงก่อนเหยียบคันเร่ง การวางแผนอย่างละเอียด และการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ จะเป็นเครื่องนำทางที่สำคัญ เพื่อให้คุณไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย และประสบความสำเร็จ ด้านการเงิน เมื่อพูดถึงเรื่องการเงินในเดือนนี้ มันเหมือนกับการเดินทางผ่านป่าแบมบู ที่หลังฝนตก ขึ้นใหม่เขียวขจี เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ กระแสเงินจะไหลเข้ามาหาคุณจากหลายทิศทาง ราวกับลำธารเล็กๆ ที่มาบรรจบกันเป็นแม่น้ำใหญ่ รายได้หลักของคุณจะเสถียรและมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น เหมือนต้นไผ่ที่เติบโตทุกวัน แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือ รายได้เสริมที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด อาจเป็นผลตอบแทนจากการลงทุนที่คุณเคยทำไว้นานแล้วลืมไป หรือการได้รับเงินโบนัสพิเศษจากผลงานที่ยอดเยี่ยม ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเคยลงทุนในหุ้นหรือกองทุนไว้ เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ผลตอบแทนเริ่มให้ผลอย่างน่าพอใจ หรือหากคุณมีทักษะพิเศษ เช่น การถ่ายภาพ การแปลภาษา หรือการเขียน คุณอาจได้รับงานพาร์ทไทม์ที่มีค่าตอบแทนดี อย่างไรก็ตาม คุณต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย เหมือนนักเดินทางที่ต้องคำนึงถึงปริมาณน้ำในขวดก่อนออกเดินทางไกล แม้เงินจะไหลเข้ามามากขึ้น แต่การวางแผนการออม และการลงทุนอย่างชาญฉลาด จะเป็นเสาหลักที่ทำให้ความมั่งคั่งของคุณยืนยงและแข็งแรง การลงทุนในเดือนนี้ควรเน้นไปที่สิ่งที่มีความมั่นคง และผลตอบแทนระยะยาว เหมือนการปลูกต้นไม้ที่จะให้ร่มเงาในอนาคต หลีกเลี่ยงการเสี่ยงที่มากเกินไป เพราะดวงดาวแนะนำให้คุณเป็นนักลงทุนที่ฉลาดมากกว่าเป็นนักเสี่ยงโชค สำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีเมถุนที่ยังคนเดียว เดือนนี้เปรียบเหมือนการเปิดประตูสู่สวนแห่งรัก ที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ที่บานสะพรั่ง พลังงานแห่งความน่าดึงดูดของคุณ จะเปล่งประกายราวกับเพชรที่ถูกแสงแดดส่องทำให้ผู้คนรอบข้างหันมาสนใจคุณมากขึ้น โอกาสในการพบรักแท้จะมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด เหมือนกับการเจอดาวตกที่พุ่งผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืน อาจเป็นการพบกันที่งานสังสรรค์ของเพื่อน ในร้านหนังสือที่คุณแวะเข้าไปดู หรือแม้กระทั่งในลิฟต์ที่เสียและต้องรอช่างมาซ่อม ความบังเอิญเหล่านี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวรักที่ไพเราะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจไปวอดอาสาที่งานการกุศล แล้วได้พบกับคนที่มีใจใฝ่ในสิ่งเดียวกัน หรือคุณอาจไปเรียนคอร์สใหม่ๆ เช่นการปรุงอาหาร การเรียนภาษา หรือการออกกำลังกาย แล้วได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน การสื่อสารที่เป็นธรรมชาติของคุณ จะเป็นสะพานเชื่อมใจทำให้การคุยกันเป็นเรื่องง่ายและสนุกสนาน สำหรับคนโสดที่กำลังใช้แอปหาคู่ เดือนนี้เปรียบเหมือนการได้เลือกดาวฤกษ์ที่เป็นมงคล การแชทจะไหลลื่นและน่าสนใจมากขึ้น และอาจได้นัดเจอกันในชีวิตจริงที่ให้ความรู้สึกดีเกินคาด อย่าลังเลที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพราะความน่าสนใจและเสน่ห์นามธรรมชาติ จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดคนที่ใช่มาหาคุณ สำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่รักแล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์จะเหมือนสวนที่ได้รับการดูแลอย่างดี เต็มไปด้วยดอกไม้ที่บานสะพรั่ง และผลไม้ที่หวานชุ่ม ความเข้าใจกันระหว่างคุณและคู่รักจะลึกซึ้งยิ่งขึ้น เหมือนกับการไขรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในใจกัน การสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่ความสุขในความรักครั้งนี้ คุณจะพบว่าการคุยกันกลายเป็นเรื่องที่สนุกและมีความหมายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันความฝัน การวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือการเล่าเรื่องในอดีตที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น คุณกับคู่รักอาจตัดสินใจไปเที่ยวด้วยกันในสถานที่ใหม่ๆ ที่ไม่เคยไปมาก่อน การผจญภัยเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ จะทำให้ความรักของคุณสดใสและมีชีวิตชีวา หรืออาจเป็นการร่วมกันทำกิจกรรมใหม่ๆ เช่นการปรุงอาหารอิตาเลียน การเรียนเต้นรำ หรือการทำงานศิลปะร่วมกัน สำหรับคู่รักที่คิดจะก้าวไปสู่ขั้นตอนที่จริงจังมากขึ้น เช่นการหมั้น การแต่งงาน หรือการย้ายเข้าอยู่ร่วมกัน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการคุยเรื่องเหล่านี้อย่างจริงจัง ดวงดาวส่องแสงให้การตัดสินใจใหญ่ ๆ เหล่านี้ไปในทิศทางที่ดี อย่างไรก็ตาม ต้องระวังเรื่องความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้น จากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน ความเร็วในการพูดและความคิดที่หลากหลายของคุณอาจทำให้คู่รักเข้าใจผิดได้ จึงควรพูดให้ช้าลงและชัดเจนมากขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าความรักจะเดินทางไปในทิศทางเดียวกัน สรุป เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมถุนจะเหมือนกับการเปิดอัลบั้มภาพใหม่ ที่เต็มไปด้วยภาพแห่งความสำเร็จ ความรักและความมั่งคั่ง ทุกด้านของชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เหมือนกับดอกไม้ที่เริ่มผลิใบสีเขียวใหม่หลังจากฤดูหนาวที่ยาวนาน สิ่งสำคัญคือการรักษาความสมดุลระหว่างการรับโอกาสใหม่ๆ กับการวางแผนอย่างรอบคอบ ความกระตือรือร้นที่เป็นธรรมชาติของคุณ ควรมาคู่กับความรอบคอบ เพื่อให้ความสำเร็จที่ได้มานั้น ยั่งยืนและแข็งแรง เหมือนบ้านที่สร้างด้วยรากฐานที่มั่นคง และสถาปัตยกรรมที่สวยงาม